เหรอ
รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่เธอไว้ใจ หรือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น แค่สักครั้งที่ฉันไม่เคยพูดไป
ร้องผิดเลยจบแล้วครับ ฮัลโหลค่ะที่รัก
เอาไหนตำรวจอยู่อย่าเพิ่งวางนะ
อ้าวโอเค เขตอาคมเขตอาคมมันกระพริบเนาะ ชั้นครึ่งชั้นครึ่ง โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับ
อีกแล้วแป๊บนึงนะ
ตรวจคนแล้วเปล่า
ขอคุยกันหน่อย
ว่าไงครับ
คุยกันก่อน เขาแจ้งว่าอิตาลีขาวขายยาตรงข้างล่างครับเมื่อกี้เขาตามมาแล้วผม
อ๋อ
หาอยู่นะ
ไล่จับเลยก็ได้ครับ
อยากขยับตั้งแต่ได้เจอหมัว เฮ้ย
เอาเพลงให้ใครฟังครับ
ให้ต้นใจกับพี่ซาร่า
โอ๊ย
แล้วก็นะ
อ๋อโอเค
เปล่าค่ะคุยโทรศัพท์โอ้โหเอาอะไรกระแทกคะ คะนะ อะไรคะ ฟังอยู่ อ่ะฮะ เพราะ อ่ะฮะอ่ะฮะ จัดมาจัดมาร้องมา นัดร้องมาเลยค่ะ โอ้โห ใส่กระจับแล้วยังไล่ได้เหรอคะ
อ๋อเชือกอยู่ข้างในใช่ไหมอยู่ไหนอะ เรียกอะไรเรื่อง
อ่ะ อันนึงกระเป๋ามันดีเลยเก้าเอ้ย895
ฮะ แป๊บนึงนะ
895
เฮ้ยโทษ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 คันเร่งค้างโทษโทษ
895
ใช่เขาว่างแป๊บนึงครับ
ฮะ
เขาว่างแป๊บ
แล้วนะคะ
รักครับ
แล้วเจอกันนะ
อยู่ไหนฮะที่รักอะ
ตอนนี้อยู่ผับค่ะพี่เขาเครียด
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ต้น60
อยู่ในใจเลยได้ยินเสียงหรือเปล่านี่
ได้ยิน ฮะ อะไรคะที่รัก พี่สลาไปดูไหม
อุ้ย งงงงในงงงงในงงงงในงงเลยอะ
เอาดีพี่เอาดีพี่เอาดี
หลงอยู่ไหนวะ
ฮะ
หลงอยู่ไหนวะ
ได้อะไร
ไปขายยังไง
จะเอายาไหมไปเจอพี่ประเด็น
900
เนี่ยให้เรื่องมาก่อนก็ได้พี่ แล้วก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้
ไอ้เรื่องมันอยู่กี่เม็ดวะ อยู่กี่เม็ด
เลยอะ
อืมจริงก็ถูก
ลูกหนูมันจะต้องรู้สึกยังไงอะ
อืมถูกผลยังไม่ขึ้นเลยเนาะ
แค่แบบ
ก็ไปคุยกับสองเลยไหมล่ะก็แบบว่าบอกมาเลยว่าคิดแบบนี้
คุยไปแล้วตัดไปแล้วมันไม่เข้าใจคือ
แล้วว่าไงอ่ะ พี่โทนี่สวัสดีครับผม
คนสองคนมันจะคบกันนะมันไม่ได้สนใจอะไรแล้วที่เขามายืนตรงเนี้ยเขามาพูดเนี่ยคือเขาต้องการมากดดันให้หนูยอมรับความสัมพันธ์นี้แล้วให้หนูเป็นพี่กับควินเหมือนเดิมแล้วเป็นเพื่อนกับสองเหมือนเดิมแล้วหนูทำไม่ได้อะหนูผิดมากเลยเหรอ
อืมไม่ผิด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 
หนูรับไม่ได้อะ หนูรับไม่ได้ที่ลูกหนูต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ที่เหี้ยที่มันไม่ควรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะ
จริงจริง
คิดมากคิดมากโอ้ต้องใช่ครับ
อืมอย่าคิดมากเลย สู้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 
ทำไมอะ
มันไม่มีอะไรได้แน่ใจเราทุกอย่างหรอกแต่บางเรื่องเราปล่อยได้ก็ต้องปล่อยใช่ปะล่ะแต่เราก็บอกกันว่าจะปล่อยใช่ไหม
ก็คือพอหนูเลือกตัดก็กลายเป็นหนูเห็นแก่ตัว
คิดมาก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 
หนูยอมรับไม่ได้ พี่หอ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ดีไหมเริ่มใหม่นั่นแหละเราก็เริ่มที่จะตัดแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่หนูขอแค่ว่าอยากให้เขามายุ่งกับลูกคนเล็กหนูอ่ะ
อืมก็บอกเขาไปเลยว่าอย่ามายุ่งกับแบบว่าลูกคนเล็ก
หนูก็บอกไปแล้วอ่ะ
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
สุดท้ายแล้วเขาก็โยนมาว่าแบบ หนูก็ไปเสือกความสัมพันธ์ของเขาสองคนทำไมแบบเนี้ย
อืม
หนูเหนื่อยอะหนูไม่รู้อะ
ว่าไง
หนูไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วอะ
แลนเขียว
ไม่ได้อยาก
อ่า
ฟังเงียบ
มาละ
ปวดฉี่ว่ะ
ไอ้หรอ
แม่งร้องแม่งร้องครับผมลูกพี่
โดนมึง
ครับผมว่าไงครับพี่
ครับ
พี่บังสวัสดีครับ
มึงเอาตีนเหยียบขี้มึงเหยียบกระหลาดกูได้ไง
เอออะไรโดน
แล้วขี้แห้งยัง
ฮะ
ขี้แห้งไหม
ยังเหยียบมาฮะ
ครับไม่ผมไม่ได้เหยียบขี้เลยผมเพิ่งมาเลยพี่
บังได้กลิ่นขี้เปียกเหรอ
เฮ้ยเมื่อวานมันจอดรถกระดาษเราด้วยบัง
เปิดกระจกคุยดิเวลาคุยอะไม่ได้ยิน
ได้ครับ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 
เปิดกระจกคุยดิ
จะเปิดไงครับ เปิดได้เป็นครับ
ที่ขวาทีนึง
ขวาทีนึง
ทางนี้
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
ทางนี้หมายถึงหันมาทางนี้ไม่ใช่เปิดกระจก
ปอบดี
เปิดกระจก
โอเค เฮ้ยกวนตีนเหรอมันชูคุยให้บังอะ
เฮ้ยบังด่าบังอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตรทะลึ่งเลยอ่ะบางดูดิโคตรทะลึ่งเลยอ่ะ
แม่งด่าบังอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไปโรง
ไอ้สัตว์
พยาบาลไหม
กูเห็นนะเมื่อกี้
พี่ผมเปิดกระจกผมเปิดกระจก
โรงพยาบาลไหม
นะเขาเปลี่ยนเกงมาแล้วนะเขาเปลี่ยนมาเกงมาแล้วดูดิ
เห็นแล้วตูดใหญ่
เรียกอะไรอะ
ไปเถอะเพื่อความปลอดภัย
เรียกอะไรตัน
สบายดีสบายดีครับผม
โอเคโอเคโอเค
ครับ
เออ มีเรื่องเล่าให้ฟังด้วย
ว่าไป
เรื่องหนึ่งบัง ตอนที่พี่ไม่อยู่อ่ะ มันมี
ไม่มีเลยไม่ได้ให้กูมาเลย
ไม่ได้ให้เลยเหรอ
เออไม่ได้ให้มาเลย
เออคิดมากเป็นของปามี่คิดมาก